ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณค่ำคืนวันนี้ ผู้พูดก็นึกขึ้นมาในเรื่อง การกระทำ ในเรื่องรักดีหามจั่ว ปริศนาคำนี้ทั่วๆไป ก็จะพูดจากันคล้ายๆกันในเรื่อง รักดีหามจั่วหมายความว่า ถ้าว่าทำคุณงามความดี ก็จะสบาย อย่างนี้เรียกว่าเข้าใจในพื้นฐานทั่วไปตรงกัน แต่ในเมื่อเราพุทธบริษัทสี่ การที่เราได้น้อม ปริศนาต่างๆเอาเข้ามาให้เราได้พิจารณาการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตกันก็เปรียบเสมือน ความงาม ความงดงามนะฮะในเรื่องของ หน้าบันหน้าจั่ว สิ่งที่ได้คู่คนสังคมแต่ต้องสัมผัสเห็นกัน ว่าอยู่ในสภาพสวยสดงดงาม เราจะเห็นได้จาก สิ่งที่เป็น สาธารณะนะประกอบไปด้วย ศาลาโบสถ์วิหารต่างๆเราจะเห็นกันนะครับมี ศิลปะลวดลายในการที่จะตกแต่งให้สวยสดงดงาม เราจะเห็นกันนะครับเรือน พักก็ดีนะครับ จะเป็นอาคารเกี่ยวกับเรื่อง ประวัติศาสตร์ตำนานต่างๆคู่คนสังคมเนี่ยก็จะตกแต่งให้งดงาม จะเป็น วัสดุ ด้วยโบราณใช้ไม้นะครับ ตกแต่งไปด้วย นะกระจก ต่างๆในการที่จะมาติดลาย ให้หน้าบันหน้าจั่วนั้นสวยสดงดงาม ตามโบราณผู้พูดเคยเห็นนะช่อฟ้าใบละกาก็ดี นะครับหรือจะเป็นปั้นลมก็ดี ก็จะมีให้เราได้เห็นกันติดลายนะครับ ติดลายเป็นกระจกสีนะครับ หลากสีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าของสวยสดงดงาม ก็จะนำไปสู่การเปิดเผยนะครับ ไม่ได้สู่การเหยียบย่ำนะอยู่เชิดชูเป็นหน้าเป็นตา ให้สถานที่แห่งนั้น มีความสง่างาม นะครับ หลายท่านหลายคนสังเกตดูเรือนพักเนี่ย อาศัยก็ดีอาคารต่างๆที่ประกอบ การกุศลก็ดีเนี่ยผู้คนจะน้อมไปสู่สิ่งที่เป็น ช่อฟ้าใบละกานะครับหน้าบัน ต่างๆหรือหน้าจั่วต่างๆเหล่านี้ เอามาไปสิ่งที่ชะเง้อดูแล้วก็ทำให้เกิด จินตนาการในเรื่องเอาใจใส่นะครับ น่าจะเห็นว่าเราจะเห็นกันทั่วไปโดยเป็นสากลนะครับ ว่าการที่จะตกแต่งนั้นส่วนหลังคาส่วนที่สูงที่สุดนั้น นะก็คือหน้าจั่วนะครับ นะมีปั้นลมมีทั้ง ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ นี่สิ่งสำคัญมันหมายถึงเป็นหน้าเป็นตา โบสถ์วิหารเนี่ยต่างๆเหล่านี้ นะครับเราจะเห็นนะครับ นะ ยอดโอ๊กเนี่ยฮะก็สวยสดมาเห็น จะมีการยกช่อฟ้าอะไรเงี้ยสังเกตไหมว่ามันน่าเป็นตาของสังคม ของอาคารต่างๆนะนี่คือพื้นฐานของการที่เรา ได้ยินได้แตะต้องกันนะครับ ได้เห็นภาพตำนานโบราณถึงปัจจุบันนี้ ผู้คนสังคมก็จะนิยมเชิดชูตกแต่งสวยงาม นะครับหน้าจั่วหน้าบันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเปรียบเทียบกันต่างๆนานาเหล่านี้ ว่าเรานั้นจะใช้ชีวิต เปิดเผยนะครับ นะและให้เกิดความ มั่นคงและก็สง่างาม คำว่ามั่นคงสง่างามนั้น พวกเราพุทธบริษัทสี่ เราจะเห็นทั้งการประกอบใช้ร่างกาย การประกอบกำหนดใจของเราไปในทางกุศลนั้น ก็ประกอบด้วยความตั้งมั่นนะครับ ภายนอกก็ปล่อยไม่ปล่อยปละละเลยนะครับ ก็จะดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องปัจจัยสี่ ดูแลเรื่องการเคลื่อนไหวทางกาย นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตของเรา ทางกายนั้นเราก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ให้อาหารอัน ถูกต้องถูกหลักอนามัย นะครับมีการออกกำลังกายมีการพักผ่อนมีการเคลื่อนไหว ดูแลตัวเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันหมายถึงธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งประกอบไปด้วยทางกายแล้วก็ทางใจของเรา นะครับเพราะฉะนั้นประกอบไปด้วยสร้างจิตสำนึกให้เกิดขึ้นให้งดงามขึ้น ให้ปราณีตขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตอนที่เราเยาว์วัย เนี่ยก็เปรียบเสมือนเราไม่ได้ฝึกจิตใจมากนัก แต่เราจะ เรียนรู้ทางกายจากผู้หลักผู้ใหญ่จากครูบาอาจารย์จากคุณพ่อคุณแม่ สั่งสมการดูแลตัวเองนะครับ จะกินบางทีเราก็ต้องทำไม่เป็นก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่นั้น นะจัดหาจัดทำให้เรามารับประทาน จะหลับจะนอนท่านก็บังคับมีกฎมีเกณฑ์ นะครับจะอาบน้ำแต่งกายจะพูดจะจาใดๆนะครับผมเผ้าหนวดเขาอะไรพวกนี้ก็จะต้องมีการดูแล ให้ร่างกายนั้นมีสภาพคล่องและสมบูรณ์แข็งแรง และอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย นั่นคือเยาว์วัย พอถูท่ามกลางเนี่ยนะครับเราจะมีการประดิษฐ์ ดูแลตัวเองรู้จักการขับถ่ายรู้จักการรับประทานรู้จักการพักผ่อน รู้จักการทำหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ปัจจัยสี่ต่างๆอันนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นวัตถุที่ไม่สามารถมีวิญญาณครอง หรือหน้าบันเนี่ยเราจะต้องใช้ ความเอาใจใส่เข้าไปแล้วช่วงนี้ นะวาดรูปให้งดงาม มีการติดตั้งประดิษฐ์เข้าไป แล้วก็จะมีการเติมไปด้วยสีสัน เครื่องประดับต่างๆของวัตถุภายนอก ก็เหมือนกับการที่เราได้เอาใจใส่ชีวิตเรานะครับ เรานั้นใส่เรียกว่าใส่ รอยยิ้มให้ตัวเรานะครับ เติมความสง่างามให้ ร่างกายของเราที่สามารถ มองเข้าไปถึงภายในของเราได้ก็คือรอยยิ้ม รอยแห่งความเป็นสุขแล้วก็ปลูกฝังต่างๆ การดูแลตัวเอง พร้อมทั้งการที่จะให้ จิตใจนั้นมีการพัฒนายิ่งขึ้นด้วย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการพัฒนาจิตใจของเรานะครับ พื้นฐานแนวทางพุทธบริษัทสี่ เขาจะพูดจากันจะเอาหยิบจุดหนึ่งจุดใดมาก็ได้ เช่นความกตัญญูก็ได้ความสามัคคีก็ได้ ความที่เรียก ความรักความเมตตาก็ได้นะครับ ความขยันหมั่นเพียรเนี่ยหลายเหตุการณ์ที่เราจะหยิบขึ้นมาในเรื่อง การฝึกใจนะครับ ความรักความสามัคคีก็นำให้สู่การเรียนรู้เรื่อง สร้างความดีงามนะครับ นะที่ผู้พูดเคยกล่าวอยู่บ่อยๆว่าการที่เราจะปลูกฝัง สร้างกำลังใจพื้นฐานเบื้องต้นนั้น เราจะเป็นผู้ที่สั่งสมกิจกรรมของความดีงามทางใจ ทั้งที่ภายนอกนั้นก็ต้องไปสู่กิจกรรมในหน้าที่ แต่เราก็ปลูกฝังจิตใจของเราในการทำหน้าที่ นะครับด้วยความขยันด้วยความมีระเบียบ ด้วยความที่มีศีลธรรมนะครับ ด้วยการที่เราเขาเรียกว่า พิจารณาให้เกิดความ ดีงามต่างๆนะพัฒนาไปสู่เป้าหมายปลายทาง เมื่อเราทำความดีนะครับทางใจ ตอนแรกๆก็ฝึกฝนอบรมไปเรื่อยบังคับควบคุมไปเรื่อย แต่อย่าลืมนะครับจากประสบการณ์ได้เห็นได้ดูมา อะไรที่เราทำจนเกิดความเขาเรียก ชำนิชำนาญ ทำแล้วทำเล่าทำทุกวี่ทุกวันทำอยู่บ่อยๆจนเราจะเห็นว่าเมื่อเราทำจนชำนิชำนาญ ผลของการทำชำนิชำนาญเอาใจใส่ก็เกิดความชำนาญ เมื่อชำนาญก็เกิดความรู้สึก แทบจะไม่ต้องทำไม่ต้องคิดไม่ต้องแก้ไขเนื่องจากทำจนชำนาญ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อชำนาญเนี่ย ทุกอย่างนะปฏิบัติธรรมก็ต้องชำนาญ หรือฝึกใจทำกรรมที่ดีก็เกิดความชำนาญ พอชำนาญกรรมที่ดีเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าก็ถึงการที่ไม่ต้องบังคับบัญชาต้อง คัดต้องรู้สึกว่ามันหนักอกหนักใจ เพราะการทำกรรมที่ดีเนี่ยนะ ก็เหมือนการเล่นกีฬาต้องซ้อม ซ้อมไปซ้อมมาเนี่ยลงสนามเราก็ดัดเนื้อดัดตัว ยืดเส้นยืดขายืดมือยืดลำตัว นั่นคือทำโดยความชำนาญ โดยไม่ต้องมีขั้นตอนนะครับว่าจะต้องทำกิจกรรมนี้5 นาที10 นาที แต่เนื่องจากความชำนาญเกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องสั่งการจะหยิบอะไรมาก็ชำนาญใช่ไหม แต่แล้วเนี่ยก็สู่เกม เมื่อความชำนาญเกิดขึ้น ก็จะมีความรู้เรื่องราวของการพัฒนา ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในหลักเกณฑ์ของพวกเราพุทธบริษัทสี่จะนิยมเรื่อง ละกิเลสกันนะฮะขยันหมั่นเพียรและละกิเลสกัน การละกิเลสนั้นก็หมายถึงการฝึกใจนะครับ แต่กายเนี่ยประกอบไปด้วย เกี่ยวข้องไปด้วยเนื่องจากกายมีสิ่งที่เกี่ยวข้องคือมือเวทนา ต่างๆนานามีวิญญาณคล้อง เหตุที่เราต้องพัฒนาใจเนี่ยเพราะเราไม่รู้จักกันนะครับ ไม่รู้จักว่าตัวเราเนี่ยมีสองส่วนด้วยกันไม่ใช่มีส่วนเดียว เราจะต้องดูแลตัวเองแล้วใจของเรายึดมั่นถือมั่นจากการดูแลตัวเอง หรือไม่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่อง ความชำนาญในการดูแลตัวเอง และเราก็จะไม่เข้าใจเรื่องจิตใจมีการพัฒนา เรื่องความรักความเมตตา ความรักความเมตตาตัวเองก็หมายถึงเราเอาใจใส่ ที่จะสร้างความเพียรนะครับ เมื่อเราสร้างความเพียรมากๆก็เกิดความชำนาญ ในการที่จะดูแลตัวเอง ทุกอย่างแหละครับรถลาเรือแพ นะครับบ้านเรือน รองเท้าเสื้อผ้าอาภรณ์ ถ้าเรามีการสนใจดูแลเอาใจใส่ก็จะเกิดความเป็นปกติ จากพฤติกรรมของเรานะครับ จะทำอาหารบริโภคทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเกิดความชำนิชำนาญ แล้วเกิดความคุ้นเคย จนเกิดความเป็นปกติขึ้น นะครับเพราะนั้น อย่างไรก็ตามเราจะฝืนการ กระทำช่วงแรกๆนะครับทางกายก็ดีทางใจก็ดี พอฝืนไปก็จะเกิดความชินและเป็นปกติขึ้น ใช่ไหม พอปกติขึ้นเนี่ยนะครับในหลักเกณฑ์ที่ผู้พูด ได้กล่าวให้พวกเราได้ยินกันเสมอว่า เราจะสร้างกิเลสความดีกัน แล้วกิเลสความดีที่เราสร้างมุ่งการสร้างนั้น ก็เป็นผลให้เกิดความชำนาญนะครับ นะเบื้องต้นเท่านั้นเองที่เราจะคัด จะกรองจะมีการน้อมแก้ไข กายก็ดีใจก็ดีนะหรือกายวาจาใจก็ดี พอเราสู่การแก้ไขไปแล้วจะยึดมั่นถือมั่นในการที่จะแก้ไข แต่เมื่อเรามีทำการยึดมั่นถือมั่นแก้ไขไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็จะคลายการยึดมั่นถือมั่น จากการที่เราต้องการจะแก้ไขนั้นก็หมดสิ้นไปนะครับ อันนี้เมื่อเราหมดสิ้นการแก้ไขคุณงามความดีหรือเต็มเนี่ยนะครับ ใจเราก็เต็มในการที่จะเชื่อมั่นในการที่เราได้แก้ไข เมื่อความเชื่อมั่นเกิดขึ้นเราก็จะมีการ เรียกรู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่าการที่เรายึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีนั้น นั่นหมายถึงเรามีการควบคุมพฤติกรรม เพราะฉะนั้นการควบคุมพฤติกรรมก็คือการระลึกนะครับ ระลึกขึ้นระลึกขึ้นระลึกขึ้นเนี่ยนะครับ ระลึกขึ้นทุกวี่ทุกวันบ่อยๆ ก็จะเกิดสติเกิดขึ้นตามมาด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเราละชั่วสร้างกรรม ที่ดีนั้น ควบคู่กันก็จะได้ความเป็นปกติ เนื่องจากเรามีสติยอมรับความเป็นจริงในใจของเรา จึงเกิดเชื่อมั่นในคุณงามความดี แล้วก็เกิดความเป็นปกติขึ้น นะครับไม่ต้องระวังไม่ต้องคุมไม่ต้อง ระลึกอะไรเพราะมันจะเข้าไปเป็นปกติ จากนั้นไปเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ต่อไปอีกว่า เราจะละความชั่ว ที่ค้างไว้ในใจของเรามีบ้างไหม เราก็มาตั้งโจทย์ใหม่นะตอนแรกเราก็สร้างความดี เมื่อความดีมันเต็มเปี่ยมอิ่มอกอิ่มใจไปแล้วเราก็จะไปเรียนรู้เรื่อง กรรมที่เป็นอกุศลหรือกรรมที่เป็นความชั่วความไม่ดีไม่งาม เราสำรวจตรวจสอบเราจะละกันอย่างไร สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกรรมที่ไม่ดีคือเรื่องของภายในจิตใจที่ยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายของเรานั้น เป็นของเรา นี่อันนี้สำคัญเลย ถ้าว่าเราจะพัฒนาให้ปราณีตนั้นเราก็ต้องดู ว่าใจของเรายึดมั่นถือมั่นในตัวเราอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นหัวใจเป็นเป้าหมายปลายทางของการที่เรา จะต้องละ ตัวตนของเรานั่นเองนะครับ ละกรรมชั่วความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราเรียกว่ากรรมชั่วกรรม กิเลสการยึดมั่นถือมั่นเป็นกรรมอกุศลเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงเราทำหน้าที่นะครับถ้าหน้าที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ให้อาหารให้การดูแลนี่เองความปลอดภัย แต่ถ้าเราจะพูดเรื่องใจเนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆว่า เรายึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา นั่นหมายถึง กิเลสที่ยึดมั่นอย่างนี้เรียกกิเลสชั่วกิเลสไม่ดี เนื่องจากเป็นผลทำให้จิตใจของเรานั้นเศร้าหมอง ใช่ไหมครับ เหตุที่เป็นต่างๆเนี่ยก็เกิดจากเรายึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เป็นเราที่สุดก็คือร่างกายของเราอันนี้ จึงต้องมีการพัฒนาขึ้นไงครับถ้าเราจะให้รู้จักเนี่ย ตัวเราเนี่ย และจิตเราที่ยึดมั่นในเราจะต้องมีสติพิเศษกว่าปกตินะครับ เห็นว่าสติเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีการเรียนรู้ระลึกระวังนั่นเองนะครับ กรรมไม่ดีกรรมอกุศลกรรมที่ เราเป็นอยู่เดิมเนี่ยแก้ไขไปเรื่อยบังคับไปเรื่อย แต่ถึงท่ามกลางต้องมาสู่การพิจารณาละ ไอ้กรรมยึดมั่นถือมั่นในกายเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการฝึกสติ ให้ปราณีตขึ้น เรารู้จักสิ่งที่เป็นร่างกายของเรา ตามเป็นจริงหรือไม่นะครับ ถ้าเรามีการฝึกสติเห็นร่างกายนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงก็คือไม่เที่ยง ไม่สามารถยึดครองเป็นของตนของเราได้ นะครับมีการเกิดการเสื่อมเปลี่ยนแปลงไปที่สุดนั้น ก็ล่มสลายเพราะนั้นถ้าหากว่าเราได้มีโอกาส พิจารณาอย่างนี้นะท่ามกลางแบบนี้ สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นท่ามกลางก็คือสติเพิ่มขึ้น และสามารถพบปะเรื่องกายเรื่องใจของเราโดยตรงๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นทั้งรูปทั้งนามเห็นทั้งความเคลื่อนไหวทางใจ ที่เราได้เห็นการยึดมั่นเกิดขึ้นเบื้องต้นนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเรียกสู่ท่ามกลางของการฝึกสติ แต่แล้วเราก็จะเห็นต่อ เมื่อเราเห็นร่างกายเป็นไปในความไม่เที่ยงเราก็จะเห็นจิตแห่งความไม่เที่ยง การเกิดขึ้นของแรงกระทบทั้งหมดทั้งปวง ที่เราได้เห็นได้ดูนะได้สัมผัสต่างๆนั้น ใจของเราก็จะเกิดสะดุ้งจากความยึดมั่นถือมั่น อันนี้เรียกว่าสติท่ามกลางที่เราเห็นกัน เห็นการเข้าสู่การเริ่มรู้จักและเริ่มจะเข้าไปสู่การ เรียนรู้เรื่องละการยึดมั่นถือมั่นกันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดก็มองว่าการที่เรานะครับ เรียนรู้เนี่ยเขาเรียก รักดีหามจั่วก็หมายถึงว่า เราจะมีการพัฒนาให้ปราณีตยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นว่ายิ่งสง่างามยิ่งเบาสบายยิ่งกล้าเปิดเผย ก็หมายถึงเราเรียนรู้ให้เข้าถึงกายถึงใจ เห็นสภาวะกายใจนั้นไม่เที่ยงตั้งอยู่ดับไป นั่นหมายถึงเป็นวิธีการในการที่จะให้ ปราณีตนะครับ ถ้าเราเข้าปราณีตนะครับถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะมีความเข้าใจเลยว่าชีวิตของเราเนี่ย จะต้องมีการ พัฒนาให้ปราณีตพร้อมที่จะเปิดเผย นะครับรักดีหามจั่วนะฮะ พร้อมจะเปิดเผยเพราะฉะนั้น เราใหม่ๆเนี่ยท่ามกลางการเคลื่อนไหวเป็นไปเราก็กล้าบ้างไม่กล้าบ้าง ที่จะพูดจากันที่จะแสดงรูปแบบ ทางกายทางวาจาของเรานะครับ แต่พอเราเริ่มมีความเข้าใจ ในกระแสพระธรรมคำสอนนะแต่ละเนื้อไป เราก็จะใช้ชีวิตของเราทั้งภายนอก ก็แก้ไขภายในก็มีความเข้าใจและเจริญขึ้น เป็นไปตามธรรมชาติที่เราได้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ นะครับจากการที่เราเห็นตัวเอง เห็นทั้งความเป็นไปตามความเป็นจริงนะความ เขาเรียกสร้างกิเลสความดีแล้วก็กิเลสความดีก็จืดจางหมดไปเหลือแต่ความเป็นปกติ เมื่อความปกติเกิดขึ้นเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเป็นชั้นต่อไป ก็คือมีสติเจริญขึ้น ก็สามารถเห็นรูปกายที่เป็นจริงความไม่เที่ยงตั้งอยู่เสื่อมไป เห็นรูปใจก็เช่นเดียวกันเห็นนามธรรมใจเนี่ยนะครับ เห็นความเป็นจริงก็คือการตั้งอยู่การ ไม่สามารถจะครองได้ก็เปลี่ยนแปลงดับไป มันเรียกจิตมีสภาพการเกิดขึ้นตั้งอยู่หรือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นเองนะครับ เหล่านี้เป็นตัวกลางของการ เรียนรู้นะครับ เมื่อเราเรียนรู้ตัวกลางอย่างนี้ก็จะสามารถพัฒนาตัวกลางอย่างนี้ ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปจนกระทั่ง มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์ เราจะเห็นว่าร่างกายที่เราเคยทนุถนอมมา เราจะเข้าสู่การเคลื่อนไหวพิจารณาทำให้จิตใจภายใน เริ่มแข็งแกร่งเริ่มสลดสังเวช เริ่มรับความเป็นจริง การสะดุ้งสะเทือนในใจก็เบาบางลงไปเรื่อยๆอันนี้ขอขยายความเมื่อใจของเรานั้น คลายการเขาเรียกว่าสะดุ้งสะเทือน ช่วงนี้หมายถึงว่าเรานั้น เข้าถึงกระแสพระธรรมจนกระทั่ง ความหวั่นไหวทางใจนั้น อ่อนตัวเบาบางลงเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นขณะนี้ ถ้าเราได้มี เข้าถึงและพบเจอเราก็จะเข้าใจอธิบายความ ได้อย่างแม่นยำเหมือนกันนะครับความรู้สึกต่างๆเนี่ยจิตใจจะเกิดความมั่นคงห้าวหาญ ไม่เคลิบเคลิ้มไปสู่กระแสโลก ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีความเจริญวัตถุมากสามารถจะพัฒนาต่างๆ ให้เกิดความเคลิบเคลิ้ม แล้วก็หลงไหลเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่พวกเราพุทธบริษัทสี่ เจริญในการที่มีสติ เป้าหมายคือให้ครบถ้วนด้วยสัมปชัญญะนะครับ เราจะเห็นได้การพิจารณาตรวจสอบ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจจึงเกิดการเบาบาง ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงไปสู่การปรุงแต่งอื่นๆนะครับคาดหวังเบาบางนะครับความโกรธริษยาคลายตัวหมดไปไม่สะดุ้งสะเทือน จากแรงกระทบสัมผัสทุกๆที่ทุกๆทาง นะครับเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่ เราได้พูดจากันในเรื่องรักดีหามจั่ว นั่นหมายถึงเราสามารถเข้าถึงธงชัย ของเป็นผู้ที่ชนะตัวเอง จนกระทั่งดูแลตัวเองได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย นะครับคุ้มค่ากับชีวิตที่มีที่เป็นตั้งแต่เบื้องต้น แล้วก็สู่ท่ามกลางแล้วก็ไปสู่บั้นปลายชีวิต นะและสิ่งที่สง่างามไอ้รูปธรรมอย่างนี้ ก็มีแสดงให้เห็นในหน้าบัน ในธรรมชาติชีวิตมนุษย์แต่ละบุคคล ซึ่งสั่งสมสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จะออกมาเป็นความเป็นจริงอย่างนั้น ส่วนที่เราจะต้องพัฒนาให้ปราณีตเข้าถึงความสุขอันบริสุทธิ์นั้น ก็ต้องเห็นเรื่องสติสัมปชัญญะสามเนื้อ นะครับปัญญาก็จะมีเรื่องกระแสโลก และสุยกขึ้นเป็นกระแสธรรมจนกระทั่งจิตใจของเราพัฒนา ให้เข้าถึงการ ละกรรมชั่วได้นะครับละความดีได้ ถึงเป้าหมายที่สุดของการที่เกิดความสง่างามทั้งภายนอกภายใน มีที่พึ่งของตัวเองได้นะครับ เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ ก็ต้องขอยก น้อมนำคุณงามความดีต่างๆนะครับ บรรพบุรุษเราหรือสถานที่เป็น รูปแบบเป็นสิ่งที่เป็นเสนาสนะต่างๆ ให้เราได้ยินเนื้อหาบทความต่างๆนำมาพูดจาเปรียบเทียบกัน นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ